ดูนี่เด็กสองคนนะฮะสไตล์บ้านๆติดดินติดดินเหมือนกันนะฮะเขาชอบเพลงช่วงที่แบบโจ๊ะเหลือเกินนะสายฟ้า-พายุช่วงนี้เปิดคอนเสิร์ตไปเลยจ้าพี่ป้าน้าอาทั้งหลายแต่จะร้องเพลงอะไรนั้นไปดูจ้า
อืม ค่ะ
ผมทำ เออแฟนคุณคอพับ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 โอเคนะ
โอเคนะ
แฟนคุณคอพับไม่เอาเบาๆก่อน ไม่เอาเบาๆก่อน แฟนคุณคอพับ พับพับ
พับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย เมื่อเขาพูดมาพูดว่าอะไร
อ่ะฟังรู้เรื่องไหมขอโทษนะคะแฟนคุณ
โอ้โฮเอ็นดู
คอพับเฮ้ย
คอพับ พับพับพับแฟน
เฮ้อ
เออ
คุณคอพับนี่เพลงฮิตของเด็กแว้นหัวทองเขานะคะแต่นี่ดูจากคลิปทั้งสายฟ้าทั้งพายุแม่มีการเตรียมจังหวะกลองกันด้วยนะเอาแบบนี้ก่อนสิแล้วเดี๋ยวร้องท่อนนี้แม่สนุกสนานเต็มที่เลยนะคะเสียงร้องเนี่ยทรงพลังมากแต่สังเกตกลองเขาดีๆไหมคะ
เฮ้ยเออ <laughs> เออ
หาอะไรที่ใกล้ตัวใกล้มือไปก่อนนะคะ
โต๊ะพัง
เห็นแบบนี้แล้วคุณพ่อนดคุณแม่ชมต้องสนับสนุนความชื่นชอบของน้องๆนะซื้อกลองให้แล้วนะต้องส่งไปเรียนร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะน่าจะดีนะคุณผู้ชมนะ
อา เออ จ้ะ
และถ้าคุณแม่ชมพู่คลอดลูกสาวออกมาบอกเลยว่าสบายใจได้เลย
จ้ะ
เพราะว่ามีสองพี่ชายคนนี้น่ะรับหน้าที่แน่นอนพี่เลี้ยงแบบ
อา
entertain อย่างดีเลย
อืม
กล่อมน้องนอนนะไม่รู้ว่าน้องจะหลับตานอนหรือว่าลุกขึ้นเต้นไปพร้อมพี่ๆด้วยนะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันไปนะเพราะว่าสองคนนี้สนุกสนานคึกคักกันตลอดเลยนะจ๊ะ
<laughs> เออ น่ารักดีนะ เป็นฝาแฝดที่เข้าก๊านเข้ากันนะ มีมุก
จริง
ใช่ค่ะ
ล็อกส่ง